สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมฟิล์มครับ
โฟกัสเองค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับโฟกัส
วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาเล่นเกมปิดตาตีกันนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเกมนี้นะคะ คือเราเนี่ยจะให้คนหนึ่งนะคะ ปิดตาแล้วก็ตีอีกคนนึงนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่ได้แบบเดินเฉยๆไม่พิม
ยังไง
ทุกคนเห็นในสนามเราไหมคะ
อุ้ย
สนามเรามีไก่โอ๊กเต็มเลย ซึ่งอุปสรรคของเรานะคะ
นี่ไง
ทุกคนจะเป็นไก่โอ๊กนั่นเองนะคะทุกคนคือเวลาเราเหยียบมันจะมีเสียงใช่ไหม
ใช่ ซึ่งคนที่เป็นผู้ตีเนี่ยจะรู้นะครับว่าตำแหน่งของคนที่กำลังหลบเราอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะทุกคนและเรานะคะ ก็จะเอาไก่โอ๊กเนี่ยไว้ตรงเท้าของเราใช่ไหมแล้วเวลาเดินอ่ะมันจะมีเสียง
ใช่เพิ่มความยากด้วย
นั่นแหละค่ะทุกคน
เสียงแจ้งเตือน
โอเคพี่ฟิล์มพร้อมหรือยังคะและไม้ที่เราตีก็จะเป็นโฟมนั่นเองค่ะอันนี้ไม่เจ็บนะคะ
พร้อมแล้ว
ทุกคนไม่เจ็บ
ใช่ครับ ไม่เจ็บครับกติกามีอยู่ว่าเราเนี่ยจะแบ่งเกมเล่นเป็น3เกมโดยแต่ละรอบเนี่ยเราจะแบ่งสลับฝั่งกันเป็นฝ่ายตีและฝ่ายหนีเราจะใช้เวลาทั้งหมด2นาทีในการเล่นใครใช้เวลาตีได้น้อยกว่าคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าหากใครใช้เวลาตีเกินเวลาที่กำหนดไว้จะเป็นฝ่ายแพ้ทันที
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อะไรยิงฉุบไหม
เราจะมาหาคนตี
ยิงฉุบใครชนะตีแล้วกันเอ้ยใครชนะเลือกดีกว่าว่าจะเป็นคนตีหรือว่าคน
โอเค โอเค
ยิงฉุบ
เลือกอะไร
เอาเป็นคนอ่ะขอตีกันแล้วกัน
งั้นฟิล์มก็ต้องเป็นคนที่ต้องไปหลบซ่อนนั่นเองนะครับ
งั้นเอา สองไม้เลยแล้วกันนะทุกคน
นี่แต่ฟิล์มเอาไก่โอ๊กใส่ไว้ในเท้าก่อนโอเค เสียงพร้อมเอ้ยยังที่โกงนะอันนี้ปรับแพ้นะแต่ต่อไปผมจะเป็นคนตีแล้วนะครับทุกคน
ไม่ซ้อมเฉย
โอเคมาพร้อมแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะเราก็จะให้โฟกัสปิดตาก่อนนะครับแล้วผมก็จะไปอยู่ข้างหลังนะแล้วพอนับ1
ใช่ค่ะทุกคน
2 3ปุ๊บจะเป็นการเริ่มเกมทันทีโฟกัสพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะสร้างเกิดไว้กันอันนี้ก็คือเป็นเขตของเรานะคะทุกคนก็คือเกินนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ แน่นอน
ตั้งอยู่ในนี้ใช่ไหม
แน่นอนใครจะออกกันนะ
อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะแอบก่อนนะ
โอเค
โอเคพร้อม
เอานะทุกคน 1 2 3 เริ่ม
อยู่ไหนอ่ะ ฮะ
โดนแล้ว
เก่ง
โอ้
โห
เท่าไหร่นะ
โหทุกคนเมื่อกี้เราเก่งเกินอีกแล้วแค่40วิเองตีได้ละโอเคค่ะต่อไปจะเป็นตาของโฟกัสนะคะเดี๋ยวโฟกัสจะใส่ไก่ นั่นเองนะคะ โอ้ยโอ้ย
เหยียบโชว์หน่อยสิดังไหม
ครับ
เสียงดีเสียงชัด โอเคค่ะตอนนี้พร้อมยังคะ
โอเค ฟิล์มขอบอกไว้ก่อนเลยนะด้วยความที่ฟิล์มเนี่ยเป็นเกมเมอร์นะซึ่งฟิล์มเนี่ยเวลาคนที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยต้องใช้หูตลอดเวลานะเพราะว่าเขาต้องเล่นเกมไงฟิล์มเล่นเกมเป็นแนวยิงปืนนะทุกคนตอนนี้ฟิล์มมองกล้องอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า หูฟิล์มดีมากบอกแค่นี้แหละพร้อมแล้วครับ
3 2 1เริ่มได้
เฮ้ย นี่ไงชนะแล้ว
ไม่โดนพี่เอง
โอเคโทษที
โอ้ตอนนี้นะโฟกัสใช้เทคนิคใหม่นะไม่บอกนะอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาแล้วโอ้ย ตอนนี้เนียนมากครับ อุ้ย
Game over
ฟิล์มบอกแล้ว ฟิล์มเนี่ย
25 วินาท
เดี๋ยวก่อนดิ
เป็นไงฟิล์มไม่รู้ว่า
ี
บอกแล้วว่าฟิล์มเนี่ยใช้หูในการเล่นเกมนะ คนมันเก่งอ่ะนี่กัน กรอบการจะตีฟิล์มได้ใช้เวลา40วินาทีฟิล์มใช้เวลาแค่วิเดียวเมื่อกี้20
ผมยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวดูเลยพี่พิมพ์ไหนดูเลยเมื่อกี้
ไม่รู้อะ
ไปดูนะ3 2 1เริ่มได้ครับผม ตอนนี้ผ่านไปกี่วิแล้วครับ โดนยังโดนยังโดนยัง ยังไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ ไก่มันหลุดอ่ะ
กี่วิกี่วิกี่วิ
โอ้
กี่วิครับ
โอ้
12
12 วินาที
งั้นแสดงว่าเกมแรกเนี่ย เกมแรกผมชนะไป1ใช่ไหมและเกมที่2เนี่ยโฟกัสทำเวลาได้12วิแล้วถ้าเกิดผมทำเวลาได้เร็วกว่านั้นผมก็จะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวดูกันนะว่าเกมที่2เนี่ยผมชนะไหม
มาค่ะ
ให้ตายเถอะ
มาพี่พีก็ต้องทำให้น้อยกว่า12วิอ่ะ
ได้ครับพร้อมนะครับ
พร้อมนะพร้อมนะ3 2 1เริ่มได้
ตานี้ผมจะค่อยๆคืบคลานไปผมจะมองเสียงโฟกัสเสียงโฟกัสอยู่ทางขวาผม ผมได้ยินตรงนี้ จิ้มไป ไม่ก็มาอยู่อย่างนี้แล้ว นี่ก็ไปอย่างนี้ นี่ไง
โดนยังโดนยัง
เรายังไม่รู้อ่ะ
กี่วิแล้วพี่ครับ
โดนแล้วเกม
โดนแล้ว กี่วินะ
15วิ
โอ้
อุ้ย
ขอถ่ายก่อน
โอเคกัน
โฟกัสทำเวลาไป14วิแล้วผมทำไป15วิแสดงว่าผมชนะผมมากกว่า
12
ต้องน้อยกว่าทีนี้พิมพ์
12อ่ะ เอาเหรอ กันเท่าไหร่นะ
12 วิ
แล้วเป็น15วิแล้วก็เกม2นี่พิมแพ้ดิ เดี๋ยวมาต่อกันเกมที่3ดีกว่าทุกคน
ใช่เกมสามชนะ
ไป
รอดูเลย พร้อมไหมยังอ่ะ
ต่อไปตาที่เท่าไหร่ตาที่ 3
ที่ 3ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะนับแล้วนะ3 2 1เริ่มได้ครับ ตอนนี้โฟกัสกำลังเดาทิศทางอยู่นะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้
โอ้ย
โดนแล้ว
กี่วิ
เดินแล้ว
14
นะครับ14 วิเท่านั้น
โอ้ย จู่ๆก็มาเฉยเลย โห
มาพี่เว
ยากอะ
อ่ะ
จะคืนได้ไหม
ก็อยากแพ้อยากชนะดีกว่าผมถามแค่นี้
ได้หมดนะ
เริ่มการสับกัน
งั้นผมต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับที่เกมนี้จะจบเร็ว ผมต้องขอโทษจริงๆครับเพราะเกมนี้ผมไม่อยากแพ้ครับ
ทั้งคู่พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะ
ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะ
ครับ
3 2 1เริ่มได้
เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้วอ่ะ
ตอนแล้วคือใช้เวลาไปทั้งหมด8 วินาที
พี่บอกแล้วเอาจริงทุกคนเอาจริง นี่แล้วเราก็จะมาสรุปผลกันนะครับว่าทั้งหมด3เกมจะเล่นกันไปเนี่ยใครเป็นฝ่ายชนะนะครับเริ่มจากเกมแรกที่เราเล่นนะครับผมเป็นฝ่ายชนะครับผมทุกคนและพอเข้าเกมที่2ใครเป็นฝ่ายชนะ
เป็นฝ่ายชนะ โฟกัสค่ะแฮ่แต่ละสามนะคะที่เราเล่นกันมาเมื่อกี้พี่ฟิวก็เป็นผู้ชนะนั่นเองก็คือเกมนี้ฟิล์ม
โอ้ย ฟิล์มชนะไป 2-1
ชนะก็เอาไก่ออกไปเลยทั้งสวนค่ะ
โอ้ ทุกคนครับผมได้ไก่โอ๊กแล้วนี่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กของผมที่ผมจะมีไก่โอ๊กเยอะขนาดนี้นะขอบคุณรายการ โฟกัสแอนด์ แฟมมิลี่แก๊งที่จัดทำขึ้นมาให้ผมได้ทำฝันของผมเป็นจริงนะครับนี่รายการอะไรครับเนี่ยฮะ
ขอถามเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณได้ไก่โอ๊กไปแล้วคุณจะเอาไก่โอ๊กไปทำอะไรคะ
ผมจะเอาไปกินครับทุกคน
เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน
และอยากให้พวกเรามาทำอะไรใน
พวกเรามาทำ challenge อะไรกันอีกนะคะทุกคนก็อย่าลืม
ก็อย่ามาเอาอ่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้ โอ้ยชนะนี่ โอ้ย
เจ็บ
บอกเลยนะครับว่าผ้าปิดตาผมเนี่ยไม่ต้องถอดเลยนะครับนี่
<laughs>
หัวเรา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน